สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สุขภาพเรดิโอค่ะ เคยรู้สึกไหมคะว่าพออายุมากขึ้น แค่การเดินขึ้นบันไดไม่กี่ขั้น ก็รู้สึกว่าขาทั้งสองข้างมันหนักอึ้ง ไม่มีแรงเหมือนเคย วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันค่ะว่าสาเหตุที่แท้จริงอาจจะไม่ใช่แค่เพราะอายุ แต่มันเป็นภาวะที่เรียกว่ากล้ามเนื้อเสื่อมสลายอย่างเงียบ วันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณหมอใหม่ ผู้เชี่ยวชาญที่จะมาไขความลับเรื่องนี้กับเรา สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับ ภาวะกล้ามเนื้อเสื่อมสลายอย่างเงียบเนี่ยนะครับ คือ ชื่อมันบอกชัดเจนเลยว่ามันเกิดขึ้นแบบเงียบๆ ถ้าจะให้เปรียบเทียบง่ายๆนะครับ มันเหมือนกับว่ากล้ามเนื้อของเราขาดสารอาหารที่จำเป็นในการฟื้นตัว
อ๋อ คือไม่ใช่แค่ว่าเราไม่ออกกำลังกาย แต่เป็นที่ระบบภายในของเราเอง
ใช่เลยครับ โดยเฉพาะหลังอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป ร่างกายจะสร้างโปรตีนเพื่อซ่อมแซมกล้ามเนื้อได้น้อยลงมาก แต่ข่าวดีก็คือกระบวนการนี้เราสามารถชะลอหรือแม้กระทั่งย้อนกลับได้ด้วยอาหารที่ถูกต้อง ซึ่งวันนี้ผมจะมาเปิดเผยอาหาร ห้า ชนิด ที่หาได้ง่าย ๆ ในครัว ที่จะช่วยฟื้นฟูความแข็งแรงของกล้ามเนื้อขาได้จริงครับ
น่าสนใจมากเลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่อาหารชนิดแรกกันเลยดีกว่าค่ะ ซึ่งพอเห็นชื่อแล้วก็แอบแปลกใจนิดหน่อย เพราะมันไม่ใช่อาหารโปรตีนสูง แต่กลับเป็นมันเทศเหรอคะ
ครับ น่าประหลาดใจใช่ไหมครับ เพราะนี่คือเคล็ดลับของผู้สูงอายุที่โอกินาวา ประเทศญี่ปุ่นเลย มันเทศเนี่ย คือจุดเริ่มต้นของการมองเรื่องกล้ามเนื้อในมุมใหม่ ว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของการสร้าง แต่ยังต้องปกป้องด้วยครับ
ปกป้อง หมายความว่ามันไม่ได้ทำหน้าที่สร้างกล้ามเนื้อโดยตรง แต่มีหน้าที่อื่นที่สำคัญกว่าเหรอคะ
ถูกต้องครับ ลองนึกภาพเซลล์กล้ามเนื้อเราเป็นโรงงานพลังงานนะครับ ในโรงงานนี้จะมีเตาปฏิกรณ์เล็ก ๆ ที่เรียกว่าไมโตคอนเดรีย พอเราอายุมากขึ้น เตาพวกนี้จะเริ่มขึ้นสนิมจากอนุมูลอิสระทำให้ผลิตพลังงานได้น้อยลง
อ๋อ นี่คือสาเหตุของอาการอ่อนแรง
ใช่ครับ และสารเบต้าแคโรทีนที่มีอยู่มหาศาลในมันเทศ โดยเฉพาะส่วนเปลือก จะทำหน้าที่เหมือนเกราะป้องกันสนิม เข้าไปปกป้องไมโตคอนเดรียเหล่านี้โดยตรงเลย
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดมากเลยค่ะ แล้ววิธีการปรุงล่ะคะ คุณหมอมีผลไหมคะ
มีผลมากครับ วิธีที่ดีที่สุดคือการนึ่งครับ นึ่งทั้งหัวไปเลยประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาที
แล้วต้องปอกเปลือกไหมคะ
ห้ามปอกเปลือกเด็ดขาดครับ เพราะสารอาหารสำคัญอยู่ที่ผิว และจุดสำคัญที่คนมักจะพลาดคือ ก่อนทานเนี่ยควรราดด้วยไขมันดีเล็กน้อย
ไขมันดีอย่างเช่นอะไรคะ
น้ำมันมะกอกหรือน้ำมันงาก็ได้ครับ เพื่อช่วยให้ร่างกายดูดซึมเบต้าแคโรทีนได้ดีขึ้นหลายเท่าตัวเลย
เข้าใจแล้วค่ะ แล้วนอกจากเบต้าแคโรทีน ในมันเทศยังมีอย่างอื่นอีกไหมคะ
มีครับ อีกอย่างที่สำคัญมากคือโพแทสเซียม ซึ่งมันเทศขนาดกลางหนึ่งหัวมีโพแทสเซียมสูงถึงประมาณ เจ็ดร้อย มิลลิกรัมเลย ตัวนี้จะช่วยป้องกันตะคริวตอนกลางคืนได้ดีมากครับ
โอ้โห เยี่ยมไปเลยค่ะ เอาละค่ะ ถ้ามันเทศคือพื้นฐานพลังงานหรือเป็นเกราะป้องกัน อาหารชนิดต่อไปก็คงเปรียบเหมือนเชื้อเพลิงที่ใช้สร้างกล้ามเนื้อโดยตรงเลยใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ และอาหารชนิดที่ สอง ในลิสต์ของเราวันนี้ก็คือ เชื้อเพลิงจรวดฟื้นฟูกล้ามเนื้อเลย นั่นก็คือปลาซาดีนครับ
ปลาซาดีนกระป๋องเนี่ยนะคะ ยอมรับเลยค่ะว่าหลายคนอาจจะมองข้ามไปเลย เพราะดูเป็นอาหารที่ธรรมดามาก
ครับ ภาพลักษณ์อาจจะดูธรรมดา แต่ถ้าเรามองลึกลงไปในสารอาหาร นี่คือสุดยอดอาหารที่ออกแบบมาเพื่อกล้ามเนื้อโดยเฉพาะเลยครับ อย่างแรกเลยคือมันเป็นแหล่งของโอเมก้า สาม เช่นเยี่ยม
ๆ ซึ่งโอเมก้า สาม นี่จะช่วยเรื่องการอักเสบใช่ไหมคะ
ใช่ครับ และยังทำให้เซลล์กล้ามเนื้อยืดหยุ่น ตอบสนองต่อการเติบโตได้ดีขึ้นด้วย นอกจากนั้นนะครับ ปลาซาดีน หนึ่ง กระป๋องที่เรากินพร้อมกระดูกเนี่ย ให้แคลเซียมสูงถึง สามร้อยห้าสิบ มิลลิกรัม แล้วก็ยังมีวิตามินดีธรรมชาติด้วย
ครบเลยทั้งแคลเซียมทั้งวิตามินดี
ครับ ซึ่ง สอง ตัวนี้ทำงานร่วมกันเพิ่มความแข็งแรงและการทรงตัวได้ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ใน สาม เดือนเลยนะครับ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอคะ เยอะมากเลยนะคะ
ยังไม่หมดครับ ที่สำคัญที่สุดคือ ปลาซาดีนมีกรดอะมิโนที่ชื่อว่าลิวซีน ซึ่งลิวซีนเนี่ยทำหน้าที่เหมือนสวิตช์ที่คอยเปิดการสร้างกล้ามเนื้อโดยตรงเลยครับ
โอ้โห สุดยอดจริง ๆ ค่ะ แล้วเวลาเลือกซื้อเราควรจะเลือกแบบไหนดีคะ แบบที่แช่ในน้ำมันหรือซอสมะเขือเทศ
ควรเลือกชนิดที่แช่ในน้ำเปล่าหรือน้ำมันมะกอกจะดีที่สุดครับ เพื่อหลีกเลี่ยงน้ำมันพืชกับน้ำตาลที่ไม่จำเป็น
แล้วมีเวลาที่เหมาะสมในการทานไหมคะ
มีครับ ควรทานภายใน หนึ่ง ชั่วโมงหลังการเดินหรือออกกำลังกาย เพราะเป็นช่วงที่กล้ามเนื้อจะดูดซึมโปรตีนได้ดีที่สุดครับ
ชัดเจนเลยค่ะ เราได้ทั้งผู้พิทักษ์อย่างมันเทศ และผู้สร้างอย่างปลาซาดีนมาแล้ว มาถึงอาหารชนิดต่อไปกันบ้างค่ะ ซึ่งก็มาจากพืชอีกแล้ว นั่นก็คือ ถั่วดำ
ใช่ครับ ถั่วดำเป็นเคล็ดลับของผู้สูงอายุในเมืองนิโกยาประเทศคอสตาริกาเลยครับ และกลไกของมันก็แตกต่างจากสองอย่างแรกโดยสิ้นเชิง เพราะมันไม่ได้ทำงานกับเซลล์กล้ามเนื้อโดยตรง แต่ทำงานผ่านลำไส้ของเราครับ
ผ่านลำไส้เหรอคะ อันนี้ชักจะตามไม่ทันแล้วค่ะ ลำไส้มาเกี่ยวข้องกับกล้ามเนื้อได้ยังไงคะ
มันจะเดินทางไปจนถึงลำไส้ใหญ่ เพื่อไปเป็นอาหารชั้นเลิศให้กับจุลินทรีย์ดี
อ๋อ ไปเป็นอาหารให้แบคทีเรียตัวดีในลำไส้เรานี่เอง
ถูกต้องครับ พอจุลินทรีย์ดีได้กินแป้งทนย่อย มันจะผลิตสารที่ชื่อว่าบิวทิเรตขึ้นมา ซึ่งเจ้าบิวทิเรตนี่แหละครับ คือตัวเปลี่ยนเกมเลย มันจะถูกดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือด และส่งสัญญาณไปทั่วร่างกาย ให้เปิดโหมดป้องกันการสูญเสียกล้ามเนื้อครับ
โห เป็นกลไกที่ซับซ้อนแต่ทรงพลังมากเลยค่ะ เหมือนกับว่าในขณะที่ปลาซาดีนช่วยสร้าง ถั่วดำก็จะช่วยป้องกันไม่ให้กล้ามเนื้อเก่าสลายไป
ใช่เลยครับ เป็นการทำงานคนละด้านแต่เป้าหมายเดียวกัน
แล้วถ้าเราจะเตรียมถั่วดำมีเคล็ดลับอะไรไหมคะ โดยเฉพาะแบบกระป๋องที่สะดวกดี
ถ้าใช้แบบกระป๋องนะครับ ต้องล้างน้ำเปล่าก่อน ทุกครั้งเพื่อลดโซเดียม แต่ถ้าใช้ถั่วแห้งจะดีกว่า โดยให้แช่น้ำข้ามคืนพร้อมกับใส่น้ำส้มสายชูแอปเปิลหรือมะนาวสักหนึ่งช้อนโต๊ะ
เพื่ออะไรคะ
เพื่อช่วยให้ร่างกายดูดซึมแร่ธาตุอย่างแมกนีเซียมและธาตุเหล็กได้ดีขึ้นครับ
สุดยอดเลยค่ะ ทีนี้มาถึงอาหารชนิดที่ สี่ กันบ้าง ซึ่งเป็นของที่ทุกคนคุ้นเคยกันดี แต่ก็มีข้อถกเถียงกันมานาน นั่นก็คือไข่ไก่ โดยเฉพาะเรื่องคอเลสเตอรอลในไข่แดงค่ะ
ครับ เป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากที่ไข่แดงเคยถูกมองเป็นผู้ร้าย เพราะงานวิจัยยุคใหม่ชี้ไปในทางตรงกันข้ามเลยครับ โดยเฉพาะสำหรับกล้ามเนื้อแล้ว การกินแต่ไข่ขาวเนี่ยเปรียบเหมือนมีรถแต่ไม่มีกุญแจสตาร์ทเลย
แสดงว่าความลับอยู่ที่ไข่แดงจริง
ใช่ครับ เพราะในไข่แดงมีสารสำคัญอย่างโคลีน และลิวซีน ซึ่งลิวซีนเราคุยกันไปแล้วในปลาซาดีน ส่วนโคลีนเนี่ยจะช่วยให้สมองสื่อสารกับกล้ามเนื้อได้ดีขึ้น
ๆ อ๋อ ทำให้การสั่งการ การหดและคลายตัวของกล้ามเนื้อดีขึ้น
ถูกต้องครับ ช่วยลดอาการขาอ่อนแรงได้ดีมาก
เท่ากับว่าไข่ทั้งฟองให้ทั้งโปรตีนคุณภาพดี มีสวิตช์เปิดการทำงานแล้วก็มีตัวส่งสัญญาณสั่งการครบเลย
ครบจบในที่เดียวเลยครับ
แล้ววิธีการปรุงล่ะคะ ทอดจนไข่แดงสุกแข็งจะดีเท่ากับการต้มไหม
การปรุงให้ไข่แดงยังเป็นยางมะตูมจะดีที่สุดครับ อย่างเช่นต้มประมาณ หกถึงเจ็ด นาที หรือทอดด้วยไฟอ่อนๆ เพื่อรักษาสารอาหาร โดยเฉพาะโคลีนเอาไว้
แล้วเรื่องคอเลสเตอรอลที่ทุกคนกังวลล่ะคะ
งานวิจัยยืนยันแล้วครับว่า การกินไข่วันละ หนึ่งถึงสอง ฟอง ไม่ได้เพิ่มคอเลสเตอรอลที่ไม่ดี แต่กลับช่วยลดความเสี่ยงโรคหัวใจด้วยซ้ำ
แบบนี้ก็สบายใจได้แล้วนะคะ เดินทางมาถึงอาหารชนิดสุดท้ายแล้วค่ะ ซึ่งได้รับยกย่องว่าเป็นน้ำพุแห่งความเยาว์วัยของกล้ามเนื้อเลยทีเดียว นั่นก็คือปลาแซลมอนจากธรรมชาติ
ใช่ครับ คำเปรียบเทียบนั้นไม่ได้เกินจริงเลย เพราะพลังของมันอยู่ที่สารสีชมพูในเนื้อปลา ที่ชื่อว่าแอสตาแซนทินครับ
แอสตาแซนทิน
ครับ มันคือสารต้านอนุมูลอิสระที่ทรงพลังกว่าวิตามินซีถึง หกพัน เท่า ถ้าเบต้าแคโรทีนในมันเทศคือเกราะป้องกันสนิม แอสตาแซนทินก็เปรียบเหมือนเกราะไทเทเนียมเลยครับ มันสามารถเข้าไปปกป้องโรงงานพลังงานของเซลล์กล้ามเนื้อได้โดยตรง และมีประสิทธิภาพสูงมาก
ทรงพลังขนาดนั้นเลย แล้วที่ต้องเน้นว่าเป็นปลาจากธรรมชาตินี่สำคัญแค่ไหนคะ
สำคัญมากครับ ต่างกันมาก ปลาแซลมอนจากธรรมชาติจะมีโอเมก้า สาม สูงกว่าปลาเลี้ยงถึง สี่ เท่า และมีแอสตาแซนทินในปริมาณที่สูงกว่ามาก
อ๋อ เพราะว่ามันได้กินอาหารตามธรรมชาติ
ใช่ครับ ส่วนปลาเลี้ยงจะได้สีชมพูจากสารสังเคราะห์ ซึ่งไม่มีคุณสมบัติทางชีวภาพเหมือนกัน
เป็นรายละเอียดที่สำคัญมาก ๆ เลยค่ะ แล้วเวลาปรุงล่ะคะ หลายคนชอบทิ้งหนังปลาไป
นั่นเป็นความผิดพลาดอย่างยิ่งเลยครับ เพราะบริเวณใต้ชั้นหนังคือส่วนที่สะสมไขมันโอเมก้า สาม ไว้เข้มข้นที่สุด
แสดงว่าต้องทานพร้อมหนังเสมอ
ครับ และควรย่างหรืออบด้วยอุณหภูมิต่ำๆเพื่อรักษาไขมันดีเอาไว้
วันนี้เราได้กลยุทธ์ฟื้นฟูกล้ามเนื้อที่ครบถ้วนและน่าทึ่งมากเลยค่ะ ตั้งแต่ผู้พิทักษ์เซลล์อย่างมันเทศและแซลมอน ผู้สร้างอย่างปลาซาดีนและไข่ ไปจนถึงผู้ดูแลระบบเบื้องหลังอย่างถั่วดำ พลังในการฟื้นฟูที่แท้จริง อยู่ในครัวของเรานี่เองนะคะ
ถูกต้องที่สุดครับ อาหารทั้ง ห้า ชนิดนี้เป็นเหมือนเครื่องมือที่ดีที่สุด แต่เครื่องมือจะไร้ประโยชน์ ถ้าเราไม่หยิบมาใช้ ความสม่ำเสมอคือส่วนผสมที่สำคัญที่สุด ที่จะเปลี่ยนอาหารธรรมดาให้กลายเป็นยาที่ดีที่สุดสำหรับกล้ามเนื้อของเราครับ
เป็นบทสรุปที่ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ ขอบคุณคุณหมอมากๆนะคะสำหรับข้อมูลดีๆในวันนี้ หากเรื่องราวในวันนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องสุขภาพเรดิโอของเราเพื่อไม่ให้พลาดสาระดีๆในครั้งต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ